สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่ซีและน้องมดดี้ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ซีก็จะมารีวิว อุปกรณ์ที่ใช้ในการชั่งตวงวัดที่แม่ซีใช้ทำขนมและอาหารอยู่ในปัจจุบันนั้นนะคะ เนื่องจากว่าในหลายๆคลิปนะคะ เวลาแม่ซีลงสูตรเป็นถ้วยตวงเนี่ย ก็จะมีเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าอยากให้ทำสูตรเป็นกรัมนะคะ เนื่องจากว่าเพิ่งหัดทำขนมไม่รู้ว่าขนาดเป็นถ้วยตวงเนี่ยคือถ้วยตวงอะไรเท่าไหร่ยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ซีก็จะมาอธิบายให้ฟังค่ะ ที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือเครื่องชั่งดิจิตอลค่ะ ก็การใช้งานก็ง่ายๆนะคะ เวลาที่เราต้องการทำอาหารหรือขนมที่มีสูตรเป็นกรัมนะคะ แม่ซีก็จะใช้ตัวนี้ วิธีการก็ง่ายๆค่ะ ปุ่ม on off ใช่ไหมคะ เปิดก็กดปุ่ม on ได้เลย จริงๆแล้วเนี่ยในเครื่องชั่งนะคะ เขาจะมีโหมดให้เราเลือกหลายแบบก็คือเป็นกรัม จะเห็นว่ามีตัว G อยู่นะคะ ถ้าเป็นกรัมนะ หรือถ้ากดไปอีก ตัวนี้ก็จะเป็น on ค่ะ อ่า เนี่ยเป็นกิโลกรัม เป็นกรัม ประมาณนี้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่แม่ซีก็จะใช้ที่มันเป็นกรัมอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะที่แม่ซีซื้อมาก็ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็เป็นราคาที่ไม่แพงนะคะ เพื่อนๆที่หัดทำขนมหรืออาหารอยู่เนี่ย ก็แม่ซีว่าจำเป็นนะคะที่ต้องซื้อมาใช้นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นใส่ถ่านค่ะ เป็นใส่ถ่านธรรมดาค่ะที่เป็นก้อนขนาด เอ เอ อะค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันต่อนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นช้อนตวงค่ะ เวลาแม่ซีเขียนสูตร หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หนึ่ง ช้อนชา ก็จะใช้ตัวนี้เลยค่ะ มันจะมีมาให้ในหนึ่งชุดนะคะ จะมีอยู่สี่อัน ก็คืออันนี้จะเป็น หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่ง ช้อนชา ครึ่งช้อนชา แล้วก็เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ช้อนตวงนะคะ ก็จะมีทั้งแบบที่เป็นสแตนเลส แล้วก็เป็นพลาสติกนะคะ ถ้าจะให้ใช้งานได้ยาวๆ แม่ซีว่าควรเลือกเป็นสแตนเลสนะคะ โอเค เดี๋ยวต่อไปไปดูตัวอื่นกันค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็คือหน้าตาของถ้วยตวงของเหลวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่า น้ำใบเตย น้ำนม น้ำกะทิ หรืออะไรทุกอย่างที่มันเป็นของเหลวนะคะ เราจะใช้ถ้วยตวงตัวนี้เป็นตัวชั่งวัดนะคะ ถ้วยตวงนะคะ เขาก็จะมีแบบที่เป็นพลาสติก ก็คือตรงหน้าที่เห็นเนี่ยค่ะ เป็นพลาสติกนะคะ กับแบบที่เป็นแก้ว ในกรณีที่เราต้องการตวงของร้อน ไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อน น้ำกะทิร้อนๆ พวกนี้นะคะ ก็แนะนำให้ใช้ถ้วยตวงที่เป็นแก้ว เพราะว่าเขาจะมีความทนทานมากกว่านะคะ แล้วก็ในถ้วยตวงเองเนี่ย นอกจากจะบอกขนาดเป็นคัพแล้ว อย่างอันนี้นะคะ จะเป็นขนาดสองคัพ ก็คือสองถ้วย ส่วนอันเล็กเนี่ยจะเป็นขนาดหนึ่งคัพค่ะ แล้วเขาก็ยังมีปริมาตรอื่นบอกอีก ก็คือเป็นมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็เป็น อันนี้คือเป็น on นะคะ ก็แม่ซีคิดว่าสะดวกดีค่ะตัวนี้นะคะ สรุปนะคะถ้าเกิดใช้เป็นชั่งของเหลวนะคะ ก็ให้ใช้ของหน้าตาแบบนี้นะ ให้ใช้ถ้วยหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นถ้วยตวงของแห้งนะคะ ในกรณีที่แม่ซีจะตวงแป้ง น้ำตาลทราย หรือ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นของแห้งต่างๆนะคะ แม่ซีก็จะใช้ถ้วยแบบนี้นะคะ ของแม่ซีเนี่ยจะเป็นถ้วยสแตนเลสนะคะ มีลักษณะเป็นรูปทรงถ้วย ในท้องตลาดนะคะ มันก็จะมีหลายแบบนะ เป็นแบบวงกลมธรรมดาก็มีค่ะ แล้วก็เป็นแบบพลาสติก สีสันสวยงาม เดี๋ยวแม่ซีแปะภาพให้ดูนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาลักษณะประมาณนี้นะคะ เราจะเอาของเหลวมาตวงกับถ้วยนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าปริมาตรความหนาแน่นเขาต่างกัน ฉะนั้นเราจะต้องแยกใช้ระหว่างถ้วยตวงของเหลวกับของแห้งนะคะ ถ้วยตวงหนึ่งชุดนะคะ ก็จะมีสี่อันเหมือนกันค่ะ แบบนี้นะคะ อันใหญ่ก็จะเป็นหนึ่งถ้วยตวงค่ะ ถัดไปก็จะเป็นครึ่งถ้วยตวง ตามมาด้วยเศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวง และเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ชั่งตวงทั้งหมดนะคะ ที่แม่ซีคิดว่าจำเป็นต้องมีติดครัวไว้นะคะ ต่อไปไม่ว่าจะมีสูตรมาเป็นกรัมหรือเป็นถ้วยตวงเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาสำหรับเพื่อนๆแล้วค่ะ คนหัดทำขนมหัดทำอาหารนะคะ ไปสั่งซื้อมาไว้เลยนะคะ มีขายทั้งในร้านอุปกรณ์เบเกอรี่และทางอินเทอร์เน็ตค่ะ